โครงการงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์โครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมราชทัณฑ์มุ่งมั่นคืนคนดีสู่สังคม จึงระดมสรรพกำลังสร้างสรรค์โครงการต่างๆมาหลายทศวรรษ โครงการที่โดดเด่นโครงการหนึ่งคือโครงการงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์แต่กว่าที่จะนำผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์มาแสดงได้ต้องผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานด้วยการฝึกวิชาชีพตามความสนใจความสามารถและความถนัดของผู้ต้องขังเพื่อนำความรู้ความสามารถไปประกอบสัมมาอาชีพภายหลังพ้นโทษ โครงการดังกล่าวทำให้ผู้พ้นโทษจำนวนไม่น้อยได้ก้าวสู่ความสำเร็จมีส่วนร่วมพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โครงการงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์เริ่มกระบวนการจากการจัดหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพหลายสาขาให้ผู้ต้องขังเลือกตามความสนใจ หลังจากที่ได้มีการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพกรมราชทัณฑ์ได้รวบรวมผลงานของผู้ต้องขังมาจัดแสดงพร้อมทั้งจำหน่ายภายในงานและในร้านค้าของเรือนจำทัณฑสถานภายใต้โครงการงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และได้จัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน โดยยอดจำหน่ายสินค้ายังไม่หักต้นทุนจะหักส่งกระทรวงการคลังเป็นรายได้แผ่นดินร้อยละสองส่วนที่เหลือเมื่อหักต้นทุนแล้วมีกำไรปันผลให้ผู้ต้องขังร้อยละห้าสิบและนำส่วนที่เหลือเก็บไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังรุ่นต่อๆไป
ผู้ต้องขังที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำต่างๆเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เราพบก็คือการที่เขาขาดโอกาสขาดความรู้ในการประกอบอาชีพนะครับกรมราชทัณฑ์จึงจัดโครงการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังนะฮะหลังจากที่ฝึกอาชีพแล้วเนี่ยในแต่ละปีจะมีผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังเนี่ยออกมาแล้วก็เลยมาจัดเป็นโครงการนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขัง
นอกจากผู้ต้องขังจะได้ความรู้ทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้วยังได้รับวุฒิบัตรหรือหลักฐานรับรองการจบหลักสูตรเพื่อเป็นเอกสารประกอบการสมัครงานหรือศึกษาต่อภายหลังจากพ้นโทษ โครงการนี้ทำให้ผู้ต้องขังสามารถนำวิชาชีพที่ผ่านการฝึกอบรมนำไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษ ถือเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพและให้โอกาสพวกเขาเหล่านี้กลับมาเป็นพลเมืองดีคืนสู่สังคมไทยต่อไป คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคลหน่วยงานและโครงการดีเด่นของชาติในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเห็นสมควรยกย่องให้โครงการงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์เป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่